เอาผมพูดตรงนะเหมือนแฟนคนแรกผมเลยคือเป็นคนที่แบบไม่ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เฮ้ย
เลย
มึงมองเหมือนเสียดายเหมือนกัน
ไม่ไม่ ก็แค่ เออเสียดาย
สวัสดีครับสวัสดีพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีทุกคนนะครับทางช่อง MiTH นะครับรายการโสด on sale อี พี ที่สามครับอย่างที่บอกกันไป อี พี แรกเนี่ยเป็นคุณกฤษ threemandown อี
ใช
พีที่สองเนี่ยเป็นน้องเมย์
่
อี พี นี้ครับต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนของทีมงานเรานี่แหละ
เออ
เป็นคนนอกวงการครั้งแรกในรายการ
เป็นคนนอกวงการใช่ครับคือเรามาลองรสชาติใหม่ๆกันบ้าง
<laughs> ลองรสชาติใหม่ๆกันบ้าง
เออ แล้ว มันจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราเราเราแบบพาสาวๆสวยๆหรือหนุ่มหล่อๆที่ไม่ที่ไม่ใช่เกมเมอร์ที่ไม่ใช่สตรีมเมอร์มาเนี่ย
อ่า ถูกต้อง ครับ
จะจะเป็น feeling ยังไง
และที่สำคัญที่สุดนะครับพี่อาร์ครับท่านผู้ชมครับสาวโสดของเราคนนี้นะครับโสดจริงๆเดี๋ยวเราไปเจอเธอเลยดีกว่านะครับน้องทรายครับ
ไปครับ
เรานั่งอยู่กับน้องทรายครับพี่อาร์ตท่านผู้ชมครับสวัสดีน้องทรายด้วยนะ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องทรายจ๋าแนะนำตัวเองเลยจ้ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีพฤษภานี้ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้น้องทรายทำอาชีพอะไรหรือทำอะไรอยู่ครับ
นะครับ
ก็ตอนนี้จะมีงานอดิเรกเป็นก็เทรดคริปโตบ้างอะไร
อื
โอ
บ้าง
ม้
ย
<laughs> ใช่
งานอดิเรกค่อนข้างรวยทีเดียว
ครับผมแต่ว่า
โอเค
ใช
ยังยังไม่ได้หมายถึง่ว่าไปทำงานประจำหรือว่ายังไม่ได้คิดอยากจะไปทำงานประจำ
ใช่ค่ะ ก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่ก็รับงานอะไรอย่างงี้ทั่วไปมากกว่าอยู่ที่บ้านค่ะ
อืม
อืม
ครับผมแล้วถ้าพูดถึงมาช่อง MiTH แล้วเนี่ยน้องทรายเล่นเกมไหมครับเป็นคนเล่นเกมไหม
เล่นค่ะเป็นคนติดเกมมาก
เล่นเกมอะไร
เกมยังไง
ก็จะส่วนมากจะเป็นเกมมือถือ อาร์ โอ วี แล้วก็แบบเหมือนเคยเล่น ไอ เดน ที่แบบปั่นไฟอะค่ะ
อ๋
อ่าเกม
ใช่
อ
มือถือนะเกมมือถือนะ
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่อาร์
อาร์วี
โอ
ทางเกมมือ
อาร์ วี
วี
ถือ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ผมถามจริงหน้าตาสวยๆแบบนี้ อาร์ วี หัวร้อนไหมฮะ
เขามีเปิดไมค์ด่าไหม
ไม่มีหนูจะไม่ใช่สายพิมพ์สายด่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่นก็มีหัวร้อนบ้าง
อ่าเออเออ
ถ้าแบบคนในทีมมันเล่นไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีบ้าง
อ่า อ้าวนั่นไง
เราจะเล่นเป็นตำแหน่งอะไรตอนนั้นที่เราเล่น
ก็ส่วนมากจะเล่น mage carry sup อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่
อ่าทุกตำแหน่งฮะ all round ทุกที
ได้หมด ranking อ่ะ
ใช่แต่ว่า ก็ตอนนี้สูงสุดอยู่กอเลียน
อ๋อ
เฮ้ย
มันเป็นยังไงฮะกอเลียสจะเป็นยังไง
คือสูงกว่ากูอ่ะเอาง่ายๆนะฮะผมว่าเลยพันเจ็ดร้อยเกมนะฮะไอสัตว์อยู่ไดมอนด์อยู่
อ้าวเจ็ดร้อย
เออ
เลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเชื่อมคืออย่างน้อยก็คือเกมเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของทุกๆคนอยู่แล้วส่วนใหญ่จะจะเล่น
อ่า ครับ
hardcore จะเล่น casual อะไรก็ว่าไป
ครับ แล้วพูดถึงเวลาว่างแล้วครับน้องสายเวลาว่างน้องสายทำอะไรบ้างปัจจุบัน
แล้วปะเออ
นี้ hobby
hobby hobby
ก็ส่วนมากก็จะดู YouTube ดูซีรีส์ดูสตรีมเมอร์ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อื
อืมว่ามีพูดถึงสตรีมเมอร์ด้วยมีติดตามสต่
ชอบดูเกม ใช
ม
รีมเมอร์คนไหนพิเศษไหม
มีปะ
ก็ทั่วไป อาร์ โอ วี ก็พวกกายหงิดกิด
อ๋
อ่
ง่ายดอยเซอร์
อ
า
อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเลยค่ะ
อ่า
นะ
โอเคครับเรามาเจาะในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านผู้ชมอาจจะรอฟังอยู่เช่นเดียวกับพี่อาร์ตของผมนี่แหละฮะ
เออ ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตน้องทรายก่อนผมต้องพูดอย่างนี้ทุกเทปนะท่านผู้ชมนะ
เออ
อาร์ตนี่คือคำหยาบของรายการนะ
<laughs>
นะครับผม คือสิ่งเดียวที่ต้องระวังคือหนึ่งอาร์ตเป็นคำหยาบสองคือต้องออกไกลๆนะครับผมอันนี้อันนี้ผมพูดเป็นธรรมเนียมทุกครั้ง
โอ้ย
ไม
ในรายการเราไม่อะไรไม่เหลือดิมึงอะ
่ มาถึงคำถามเราเลยดีกว่า
ได้
พี่ชายมีแฟนมาแล้วกี่คน
เอ่อสองคนค่ะ
สองคน
สองคนที่นับว่าเป็นแฟนนะ
ใช่แค่สองคน ใช่แค่สองคนนี้นะว่าเป็นแฟน
เออ
คนแรกคบกันนานไหมครับ
อืมคนแรกน่าจะประมาณสิบเดือนเกือบเกือบปีแต่ไม่ถึง
สิบ สิบอ่ะปีหนึ่งแล้ว
สิบเดือนเกือบเกือบ
ใช่
กันตีกลมๆคนที่สองล่ะ
ปีเกือบเกือบปี
คนที่สองไม่ถึงเดือน <laughs> ไม่ถึงเดือนใช่
ไม่ถึงเดือนนะ ขนลุกเลยสัส
นับว่าเป็นแฟนปุ๊บไม่ถึงเดือน
ใช่ก็
แตกหักเลย
คุยไม่ถึงเดือนแล้วก็คบไม่ถึงเดือน
อ๋อ
คนแรกเนี่ยตอนตอนนั้นตอนเราอยู่
ช่วงปีหนึ่งค่ะเข้ามหาลัยใช่
อ๋อปีหนึ่งเหรอ เป็นเป็นมหาลัยเดียวกัน
ใช่
โอเคผมผมได้ข่าวจากทีมงานมาก็คือเป็น
เป็นทอม
เออ
อ่า
<laughs> เป็นทอมใช่
เป็นแบบบอยบอยหน่อย
ใช
ประมาณนั้นแห่ละ
ค่ะ
ไอไอการที่เราเราเราเป็นแฟนกับทอมเนี่ยคืออยากรู้ว่ามันมันมี feeling แบบไหนมันมันมันที่บ้านมีปัญหาไหมหรือว่าทำไมถึงเลิกกันเอาทีละ
อืม
อืมอืม
คำถาม ที่บ้านเอาที่บ้านก่อน็
ก จริงๆคือที่บ้านยังไม่อยากให้มีแฟนเลยคือเหมือนแม่เป็นคนห่วงมากเขาก็จะแบบ
อืม
ครับ
ยังเด็กอยู่เลยยังแบบยังไม่ต้องรีบหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เออ
เวลาที่แบบเหมือนพอเราคุยกับใครเราก็จะต้องแบบไม่บอกแม่ก็จะแอบแอบคบ
อื ม
อืม
กันแม่ก็ไม่รู้แม่จะเข้าใจว่าแบบเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมอืม อ่าอาจจะเป็น feel นั้นไป
ใช
ครับ
่
อ่าแล้วพอเราคบกันมาอยู่ปีหนึ่งเนี่ยทำไมมันเหตุการณ์อะไรทำไมถึงเราต้องเลิกกันนะ
ก็จริงๆแล้วตอนนั้นน่าจะแบบยังเด็กอยู่ด้วยเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเป็นแฟนคนแรกเลยยังไม่มีประสบการณ์
อืม อืม
วัยรุ่นวัยรุ่น
แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าความคิดเราอาจจะยังไม่ได้โตเท่าตอนนี้แล้วก็เรื่องของทางบ้านด้วยเพราะว่าเหมือนแม่เห็นคนนี้แล้วอ่ะเขานึกว่าเป็นเพื่อนอ่ะคือความเป็นจริงอ่ะเราเป็นแฟนกัน
อืม
ครับ
พออย่างนี้เราก็ต้องแบบเหมือนโกหกแม่ไปเรื่อยๆว่าแบบใช่มันเหมือนมันอึดอัดสะสมไปเรื่อยๆจนมันแบบว่ารู้สึกไม่ดีที่จะต้องโกหกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อึดอัด อืม อืม อ่าครับผมบางทีอยากเหมือนแบบเฮ้ยบอกได้ว่านี่เป็นนี่นะนู่นนี่นะ
ใช
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค่อย่างอย่างอย่างคนแรกเนี่ยคบกันมาปีนึงเนี่ยผมไม่ค่อยสงสัยอะไรนะ
ใช่ใช่ เออ
คนที่สองดีกว่า
<laughs>
เดือนหนึ่ง
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไม
ใช่ไม่ถึงเดือน ก็คืออันนี้เป็นต่างมอกันเขาจะ
อ่าครับ
อ่าอ่าอ่า
แบบเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยก็คุยกันมาไม่ถึงเดือนจริงๆปกติแล้วหนูจะเป็นคนที่แบบคุยกับคนนานกว่าจะ
อืม
ศึกษากันนาน
แบบตัดสินใจคบใช่แต่ว่าคนเนี้ยเหมือนแบบเหมือนเขามาขอเราเป็นแฟนแล้วเขาก็เหมือนพูดเหตุผลให้เราเข้าใจว่าเออมันไม่จำเป็นต้องดูกันนานก็ได้ก็ใช้เวลาที่คบกันอ่ะศึกษากันไปแทนก็ได้
นี
แป๊บนึงน้องทรายหัวเราะอะไรวะ
่ ว่า <laughs> โอ้ยเออเขาดูรุ่นละตัดตอนดี
อ๋อ
เออ
กูว่าเหมือนมึงมากกว่า
<laughs> ก็คุยกันมันก็เป็นแฟนกันเลยคือมันคุยในสถานะแฟนไปเลยมันก็จะได้
ใช
เออ
ศึกษากันไปเลย่ อ่ะแล้วมันเป็นยังไงมายังไง
อ่ะแล้วเออมันยังไง
ก็เหมือนพอเราเริ่มรู้จักกันตอนคบเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเออความคิดทัศนคติมันยังแบบไปด้วยกันไม่ได้แต่ทุกอย่าง
ครับ
อืม
เขาก็ดีนะคะ
ครับครับแต่ว่าแฟนคนแรกเนี่ยคืออายุเท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คนที่สองเป็นรุ่นน้องอ๋อโอเคก็จะมี
ใช่
อืม
ความแตกต่างนะเคยอยากคบรุ่นพี่ไหมลูกรุ่นพี่อะ
<laughs>
ก็จริงๆหนูเป็นคนชอบคนโตกว่า
เป็นคนชอบคนโตกว่า
<laughs> ใช
แม่
่
สบายทางแหละแต่อย่ายุ่งกับคนชื่ออาร์นะลูก
เพราะ เพราะว่ามันแบบมันเป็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 น
ปัจจุบัน
feel แบบต้องการความเป็นผู้นำ
ใช
นี่ไง
่
เออ
มีสาระอีกแล้วไงรุ่นพี่กูอะไอ้อะ
โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แล้วปัจจุบันนี้ให้พูดเองเลยปัจจุบันโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีคนคุยไหม
ไม่มีเลยแบบ
ไม่มีเลยเหรอ
เลยค่ะไม่มีเลย
มึงมองเหมือนเสียดายเหมือนกัน
ไม่ไม่ ก็แค่ เออเสียดายแหละ ถูกต้องแล้วมีคนแบบกระนุ้งกระนิ้งเข้ามาทักใน
แบบ กริบ
ดี เอ็ม นี่เราเห็นบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆก็มีบ้างแต่ว่าถ้าแบบเหมือนถ้าเราไม่โอเคแต่แรกก็คือจะไม่ตอบเลยตั้งแต่แรกอะค่ะ
ก็ไม่ได้ต่อยอดอะไร
ใช่
แล้วถ้าพูดถึงเนี่ยการที่ทรายจะเหมือนแบบคลิกเขาอย่างเงี้ยมาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่าเพราะน่าสนใจนะครับเพราะดูทรายเป็นคนที่แบบเอาผมพูดตรงนะเหมือนแฟนคนแรกผมเลยคือเป็นคนที่แบบไม่ไม่ใช่
อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณยังไงคุณยังไง
เฮ้ย หมายถึงว่าหมายถึงว่าฮะท่านผู้ชมหมายถึงว่า
ความความความแบบไม่ไม่ได้เปิดกว้างอ่า
อ่าใช่คล้ายๆ
อืม
เขาหายากหน่อย
คล้ายๆกัน เออผมเลยอยากรู้ว่าสเปคของทรายจริงๆเป็นแบบไหน
ก็จริงๆเลยคนที่จะดึงดูดสายตาเราก็คือคนสูงค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบคนสูงเพราะว่า
อืม อุ้ย
อืม
เราตัวเล็กอะเราเตี้ย
เฮ้ยยิ้มยิ้มอะไร พูดถึงสูงแล้วยิ้มอะไรวะ
นี่ยิ้มทะลุหน้ากากเลยเหรอแล้วนี่
เออเมื่อกี้เราสู้หน้ากากอะไรมึงรู้ตัวปะเนี่ย
นี่ผมคุมเสียงยังรู้สึก
เมื่อกี้
ก็ชอบคนที่ดูโตแต่ว่าโตในเรื่องแบบทัศนคติความคิดไม่ได้แบบเกี่ยวกับอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
อืมโอเค
ใช่
เอาง่ายคือผิวสีขาว
ก็ขาวหรือเข้มไม่ไม่จำกัดเลยค่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้
ทีมงานบอกว่าต้อง
อ๋อ
ฟิกเลย
โคเรียไหมอ่ะ
ก็ไม่ไม่ต้องจริงๆหนูจะชอบคนเท่มากกว่าคนแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ชอบคนเท่มากกว่านะ
ม
ใช่
นะครับ
ใช่
ถ้าพูดถึงว่าปาร์ตี้ล่ะผู้ชายสายปาร์ตี้อ่ะ
สายปาร์ตี้ถ้ามีขอบเขตก็โอเค
ก็คือเอาก็คือมี limit หน่อย
อ่ะนั่นไง
แต่ถ้ามี limit ก็โอเค
คือไม่ได้ว่ากินทุกวันไปทุกวันอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่
อ่า
แล้วแล้วหน้าที่การงานนะฮะได้ได้วาง
เออมันมีผลต่อการตัดสินใจของเราไหมครับ
จริงๆหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีผลอะไรมากแต่ขอแค่แบบมีความมั่นคงหน่อยแบบไม่ได้พาเราไปลำบากอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยก็โอเค
เอาง่ายเนอะก็ต้องพานขึ้น
ใช่
พลังงานบวกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วชอบคนเล่นดนตรีไหมครับ
ชอบมาก
เอาดี
คือมันเป็นแบบรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์มากคนที่แบบเล่นดนตรีร้องเพลงเพราะเลย
รุ่นน้องพี่
วางมาเลยฮะ
อยู่ที่สยาม
แหม โถ่จังหวะนี้เอ้าทำไมไม่มีเสียง
อยู่สยาม ทำไมอ่ะทำไมทำไมมันไปคลิกอะไรมันไปเคยมีฝังใจหรืออะไรยังไง
เออมี
อ๋อ
หรือชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
ก็เป็นคนชอบฟังเพลงด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนคนคุยที่แบบผ่านๆมาเขาก็จะแบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงหรือ
อืม
อื
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก
อ่าฮะ
ม
ว่ามันเป็นเสน่ห์เวลาแบบได้ฟัง
อ๋อ
อ่าแต่ผู้ชายเล่นดนตรีมันมันเป็นเสน่ห์จริงนะครับ
ถ้าพูดถึงอ่ะพูดถึงนักดนตรีพูดถึงชอบฟังเพลงพ่อชอบถึงแบบผู้ชายเล่นดนตรีถ้าพูดถึง character ของสักคนหนึ่งที่เป็น
นักร้อง
นักนักร้องอ่ะที่คุณว่าคุณชอบอ่ะ
คนไทยเหรอคะ
นักคนไทยไม่มีหรอ
อืม
ยากเพราะว่าหนูแบบ
สากล
ต่างชาติ
พี่กิตไงพี่กิตปะ
อ๋อ threemandown เหรอ
เฮ้ย
อันนั้นหนูก็เคยช่วงหนึ่งก็ติ่งพี่เขาหนักมากเหมือนกัน
อ่า
ตะโมตะมีหน่อยเออ
ว่าใช่ตะมุตะมีน่ารัก
แนวทางของสเปคแบบเนี้ยถ้าพูดถึงดาราหรือนักแสดงคนไหนที่แบบ
เออมีคลิกไหมว่านี่คือสเปคเรา
เราชอบมากๆเออมีไหม
อื ม
มีปะ
ทายเทศก็ได้
จริงๆก
มันจะได้เห็นภาพ
็ พี่ก๊อต
ก็จิรายุเหรอ
ก๊อต
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สาวๆชอบเยอะเพราะว่าเขาเขามีความเขามีทั้งความหล่อความแมนความเท่
อ๋อ ครับ อ่
ใช่เขาแบบยิ้ม
หุ่น
า
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ดีใช่ เออ
ตายแล้วตายแล
สาวๆชอบเยอะก็จิรายุโคตรเท่ผู้ชายด้วยกันยัง้ว่าเขาเขาแบบเท่เลย
ว
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคครับมาพูดถึงอย่างที่บอกสเปคไปแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงแบบเอ่อชอบผู้ชายที่เล่นดนตรีหรือว่าเล่นเล่นแบบเครื่องดนตรีได้พูดถึงข้อดีข้อเสียบ้างดีกว่าถ้าถ้าพูดถึงทรายเนี่ยข้อดีของทรายคืออะไรถ้ามุมมองความรัก
อืม เออ
เออหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกแล้วก็แบบเอาใจใส่อะค่ะ
เออ มี
เป็นคนแบบ
อืม
space
เก็บรายละเอียดอะไรอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ดีนะดีดีอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยจริง
<laughs>
เออนี่เป็นข้อดีนะเว้ย
เพราะว่าแบบมันแบบมี create space ให้กันแล้วก็แต่ว่าไม่คือไม่ได้ว่ามี
ใช่
space ละห่างนะคือมี space แต่ก็ยัง take care ยังดูแลอ่าโอ้
ให้เวลาอิสระกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โทรศัพท์เช็คไหมโทรศัพท์เช็คไหม
โห
ไม่ไม่เคยเช็คใครเลย
ผู้ชายอยากซื้ออะไรได้ไหมเอ้ยเขาอยากซื้ออะไรของเขาเองต้องต้องต้อง
ได้หนูว่ามันก็ชีวิตเขาอะค่ะ
อืม
อืมเห็นไหม
ไม่รู้สึกว่าจะต้องไปห้าม
เห็นไหมล่ะอุ้ยอยากจะบอก <laughs>
อ่ะ
อันนี้แอบอยากบอกใครว่า
มา
ขี้อ้อนไหมครับเป็นคนขี้อ้อนไหม
ฮะ
ก็ถ้ากับคนคุยกับแฟนก็มีบ้างค่ะแต่ว่ากับคนรอบตัวคือน่าจะไม่เห็นเลยกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ แข่งแข่ง กับเพื่อนเป็นไงฮะกับเพื่อนเขาเป็นคนยังไง
เอ้
เอ้
อื
ย
ย
จ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
ม
<laughs> เออ
เอาง่ายเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราห้าวๆว่างั้นเถอะแล้วถ้าพูดถึงแบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรพวกวันวันสำคัญล่ะเราเป็นคนโรแมนติกไหมแบบว่าต้องการเซอร์ไพรส์ไหมอยากโดนเซอร์ไพรส์ไหมหรือเราเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์เขาซะเองถ้ามีความรัก
อืม
อ๋อคือ
วาเลนไทน์นู่นนี่นั่นครบรอบ
หนูรู้สึกว่าถ้ามีหรือไม่มีมันก็ไม่เป็นไรอะค่ะสมมติว่าครบรอบสามเดือนอะไรเงี้ยอ่ะไปกินข้าวกันเดือนต่อ
อ่า
อืม
ไปไปดูหนังกันอะไรเงี้ยหรือว่าเดือนหน้าอาจจะมีของให้มันแล้วแต่วันนั้นมันมันมันไม่จำเป็นต้องมีทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ย
ต้อง fix อ่า
เมียนมัน
เออ
มันจำต้อง fix
จะแบบไม่พิเศษขนาดนั้น
นี่เขายังมองเป็นเดือนอยู่นะครับเพราะเขายังไม่เคยข้ามปีเลย
อ่ะใช่ไม่เคยค่ะ
ถ้าเจอสามปีห้าปีสิบปีนี่ก็น่าจะต้องพิเศษหน่อย
ก็นานๆที
อ่า
เออ
ใช่
ใครคบน้องเขาได้เกินปีนี่ผมว่าน่าจะยาวอะนะเออ
โอเคนั่นคือข้อดีนะครับแล้วพูดถึงข้อเสียบ้างนะทราย
เออ
หนูรู้สึกว่าอืมบางทีหนูเป็นคนแบบว่าเคร่งเกินไปไม่ค่อยยืดหยุ่นสมมติว่าเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยคือหนูจะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องเวลามากไม่
มุมมองความรักของเรา
อืม
ชอบคนเลทผิดนัดอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบไม่ชอบเลย
ผมนี่ตรงเวลามากเลย
อ๋อตรงเวลา
ไม่ มึงไม่เคยตรงเวลามึงหลุดสเปคน้องมาแล้ว
เป๊ะเวลาเอาสมควร่
ใช
คือเป็นคนที่แบบชอบคนตรงต่อเวลาเนาะ
ใช่
อืม
แล้วเคร่งมากเลยเหรอครับ
คือน่าจะเคร่งกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะแบบเหมือนมันทำให้เรา
อ่า
fail ได้อะค่ะสมมติว่านัดบ่ายแล้วก็แบบมาสองโมงมาสามโมงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคือถ้าก่อนบ่ายโมงคือเราจะ
อ่า
standby รอแล้วอย่างเงี้ย
อื
อ่
เออเราแบบ
ม
า คือ
พร้อมแล้วแล้วเขามา late อะไรอย่างงี้
อ่าคือเอาง่ายๆถ้าเรานัดบ่ายโมงเนี่ยคือจริงเราเตรียมตัวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วมันมันมีเวลาในการเตรียมตัวมันมีเวลานู่นนี่นั่นแต่ถ้าจะต้อง
ใช่ ใช่
อืม
มา late อีกเนี่ยมันก็เหมือนแบบโอ้โห
standby
นอกจากแบบมีเหตุสุดวิสัยอะไรเงี้ยก็โอ
เสียเวลาชีวิต
อืม
เคเข้าใจได้ค่ะ
เออเข้าใจได้
แล้วมีเคร่งเรื่องอื่นไหมครับ
จริงๆหนูแบบว่าเจอความรักที่แบบดีมาตลอดถ้าพูดตรงๆหนูแบบไม่ค่อยเจอใครที่แบบทำตัวแย่หรือว่าไปนอกใจไปอะไรเงี้ยไม่มีเลย
อืม
<laughs> ใช่แบบเจอคนดีๆมาตลอดจริง
อืม
น้องทรายบอกว่าเจอความรักดีเนี่ยภาพที่ผมมองทรายไปมันเจอหน้าอาร์ตเมื่อกี้
ถ้ายังไม่ข้ามปีผมว่าการการ
ออกลายออกลาย
ช่วงช่วงโปรโมชั่นมันยังไม่ออกเออมัน
ๆอ๋อไลน์มันยังไม่ออก
เอาเราเจอความรักดีมาโดยตลอด
ใช
ครับ
ก็เลยยังไม่ได้แบ่บมี feeling ที่จะไปเคร่งเรื่องเจ้าผู้ชายเจ้าชู้เลย
ใช
ใช่
แต่ผมว่าดูจากทรายนะทรายเป็นคนที่เลือกคนตั้งแต่ต้นด้วยครับ
่
เออ
ใช่ <laughs> เลือก
เลือกคนที่เข้ามาตั้งแต่ต้นมันเลยอาจจะตัดปัญหาพวกนี้ได้ไปเยอะเลยทีเดียว
แต่ผมว่าไอ้คำว่าเคร่งของของทรายมันตีความได้หลากหลายถ้าเกิดมันอยู่ในจุดที่เราคาดหวังไว้แบบเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะทรายมันจะมีมีแบบ
ใช่
feeling แย่ใช่ไหมแบบ fail กับมันชอบรุ่นพี่ชอบคนที่ดูแบบว่าดูมั่นคงแล้วอย่างเงี้ย
อื ม
อ่า
แล้วเข้ามาในชีวิตทรายจำเป็นจะต้องเปย์ให้ทรายไหม
ไม่จำเป็นเลยอะจริงๆก็ไม่เจอใครเปย์ขนาดนั้นแล้วหนูก็ <laughs> ไม่เจอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อันนี้ขอเคลียร์นิดนึง
<laughs>
อันนี้มึงถามให้มึงหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าคนอื่นเขาจะได้ดูรู้ไ
กูไม่เข้าใจ อันนี้อัน
อ๋อ
ง
นี้กูไม่เข้าใจ
ว่าแบบเฮ้ยน้องเขา อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเข้ามาแบบเฮ้ยซื้อกระเป๋าให้พาไปเที่ยว
อ่
อ๋อ
ดีๆ
า
พาไปที่หรูๆคือจะเป็นแบบหมื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้อง <laughs> ไม่
ไม่จำเป็น
จำเป็นไหมไม่เลย
ต้อง
ไม่จำเป็นเลย
ค่ะ ใช
ทรายบอกจัดการเองได้
่
อาหารการกินนี่คือทรายชิว
<laughs> ไม่ต้อง ก็ชิวๆค่ะข้างทางอะไรได้หมด
ปกติเป็นคนชอบเที่ยวไหมครับหมายถึงว่าชอบไปเที่ยวกับแฟนไหมหรือว่าไม่หรือปกติ activity ที่ทำกับแฟนหรือคนที่รักเราทำอะไร
ชอบ หนูว่าหนูเป็นคนชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ว่าถ้าให้เลือกน่าจะยากเพราะว่ามันน่าจะแล้วแต่บรรยากาศตอนนั้นแล้วแบบฤดูอะไร
อืม อืม
ๆแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
อย่างเงี้ยใช่แล้วแต่จังหวัด
ไม่สำคัญว่าไปที่ไหนสำคัญที่ไป
อืม
ใช่
กับใคร
ใช่ค่ะ
นี่ นะครับผม
เดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากให้ทรายฝากถึงช่องทางการติดติดตามของทรายดีกว่าครับ
เออ
<laughs> ค่ะก็ฝาก ไอ จี แล้วกันค่ะ Saiiexo ค่ะเดี๋ยวน่าจะมีขึ้นให้อีกรอบ
อืม
อื
อ่าเดี๋ยวมีขึ้นให้
นึงเผื่อพิมพ์ไม่
ม
มีขึ้นให้
ถูก
ทราย Saiiexo อ่านอ่านอ่านว่าทราย
แน่นอน
Saiiexo
ใช่แต่ก่อนติ่ง
อ่า
EXO มากเลยมาตั้งชื่อ ไอ จี เลย
อ๋อแล้วถ้าต้องเจอทรายช่วงนี้เจอทรายได้ที่ที่ไหนบ้าง สถานที่ที่ชอบไปคาเฟ่คาเฟ่
น่าจะต้องนัดค่ะเพราะอยู่บ้านอย่างเดียว
อ๋
อ่าช่วงนั้นด้วย
ไม่ได้ไปไหนเล ยใช
ออ่ยู่ติดบ้าน
เนาะ อืม
อืม
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาแชร์
ประมาณนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
มุมมองความรักกันนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ผมอย่าลืมนะน้องทราย
ครับ
ะ
ห่างไกลจากคนชื่ออาร์ตนะครับอาร์ตคือคำหยาบและใครที่ inbox ไปที่เป็นแบบวิทยาศักดิ์บุญชูเนี่ย พยายามอย่าไปอ่านลูกเอ้ยข้ามมันไปโอเควันนี้ขอบคุณทรายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับก็ใครที่ มีมุมมองความรักครับอย่างที่บอกคือทรายเขาเป็นคนที่คัดกรองตั้งแต่ต้น
อืม
เพราะฉะนั้นการเข้ามาจริงใจตั้งแต่ต้นก็สำคัญนะ
เข้าให้ถูกเข้าให้ถูก
ถูกต้องโอเคครับไว้เจอใหม่โสด
อืม
on sale อี พี ต่อไปจะเป็นใครฝากติดตามด้วยการฝากกดติดตามทุกช่องทางของ MiTH ด้วยนะครับวันนี้พวกเราสองคนตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ